คดีที่สิบสี่ ความตายของนักบิด เวลาเคลื่อนผ่านราวติดปีกบินชั่วพริบตาเดียวผมทำงานเกือบสามปีแล้วเวลาสามปีผ่านไปอย่างรวดเร็วผมติดตามอาจารย์ไปที่เกิดเหตุฆาตกรรมต่างๆบางแห่งเหม็นมากจนแทบทนไม่ไหว บางแห่งมีแก๊สพิษบางแห่งพร้อมระเบิดทุกเวลา ขณะที่บางแห่งมีโรคระบาด แต่ขอเพียงมีอาจารย์อยู่ข้างๆได้เห็นเขาจัดการปัญหาด้วยความสุขุมเยือกเย็นฟังการวิเคราะห์เบาะแสจากการชันสูตรอย่างเป็นระบบ ต่อให้ไปในที่อันตรายกว่านี้ผมก็ยังรู้สึกปลอดภัย ทว่าคนเรากอบด้วยเลือดเนื้ออาจารย์ซึ่งในสายตาของผมเหมือนเทพเจ้าก็หาใช่เทพเจ้าจริงๆแม้ว่ายามตึงเครียดถึงขีดสุดอาจารย์จะคอยพูดตลกฝืดที่ไม่ขำสักนิดให้เราฟังอยู่เสมอ ทว่าร่างกายของอาจารย์กลับไม่ให้ความร่วมมือ บางครั้งขณะที่อาจารย์หมกมุ่นทำงานความเหนื่อยล้าก็ฉายชัดออกมาทางสีหน้าท่าทางโดยที่เขาไม่รู้ตัว เวลานั้นเองผมก็สังหรณ์ไม่ดีอยู่ลึกๆ ปี สองพันแปด ฤดูใบไม้ผลิกำลังจะผ่านพ้นไป จู่ๆอาจารย์ก็บอกว่า หูซ้ายของผมมาดูเหมือนจะไม่ได้ยินละ ก่อนจะเอ่ยประโยคนี้อาจารย์นั่งอยู่บนเก้าอี้เปลี่ยนมือที่ถือโทรศัพท์จากมือซ้ายเป็นมือขวาเมื่อครู่เขาเพิ่งบอกคู่สนทนาให้พูดดังๆหน่อยทว่าพลันก็ต้องหน้าถอดสีเช้าวันนั้นอาจารย์ทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนั่นคือลาหยุด เป็นครั้งแรกที่อาจารย์เข้าโรงพยาบาล อาจารย์จำต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะแพทย์วินิจฉัยว่า เส้นเลือดหูชั้นในหดเกร็งเนื่องจากเหนื่อยล้าเกินไป ถ้าไม่รักษาให้ทันท่วงทีอาจทำให้หูหนวกได้ ขณะนอนโรงพยาบาลเป็นวันที่สามอาจารย์โทรศัพท์เรียกผมไปพบ ตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณทำงานดีมากมีคุณสมบัติที่จะเป็นแพทย์นิติเวชที่ดีได้ จู่ๆอาจารย์ก็เปิดฉากอารัมภบทชื่นชมผมขนาดนี้ ผมจึงไม่รู้ว่าจะวางตัวอย่างไร ก่อนหน้านี้เวลาทำคดีแม้ผมจะเป็นผู้ไขปมปริศนาอย่างมากอาจารย์ก็แค่มองด้วยสายตาชื่นชม คุณเตรียมพร้อมหรือยังอ่ะอาจารย์ถามต่ออะไรนะครับเตรียมอะไรอ่ะหัวใจของผมเต้นรัว เตรียมตัวรับผิดชอบคนเดียวนะสิคุณคงไม่อยากตามผมต้อยๆไปตลอดหรอกมั้ง อาจารย์เป็นแค่เส้นเลือดหูชั้นในหดเกร็งทำไมถึงพูดเหมือนจะเกษียณก่อนล่ะครับ ผมกระเซ้า คุณนี่นะอาจารย์ทำท่าขึงขังไม่สนใจคำกระเซ้าของผม คุณก็เห็นแล้วว่าตอนนี้ใครๆต่างเชื่อมั่นความสามารถของแพทย์นิติเวชระดับมณฑลเราจึงต้องไปตรวจที่เกิดเหตุมากขึ้นเรื่อยๆลำพังแค่ผมคนเดียวไม่พอแน่คุณติดตามผมมาสามปีละน่าจะรับคดีคนเดียวได้แล้ว แต่ผมต้องได้วุฒิการแพทย์ใหญ่นิติเวชก่อนจึงจะทำคดีคนเดียวได้ไม่ใช่หรอครับ ผมลังเลบอกตามตรงว่าผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าวันเช่นนี้จะมาถึงรวดเร็วปานนี้ถึงผมจะจบปริญญาสองใบอะแต่อายุงานไม่มากยังไม่ถูกต้องตามระเบียบ อืมที่คุณพูดว่าต้องมีวุฒิแพทย์ใหญ่นิติเวชก่อนจึงจะเป็นผู้ตรวจสอบคดีอันดับหนึ่งได้ก็ถูก อาจารย์พูดแต่การร่วมสืบสวนคดีคลายคดีไม่เหมือนการชันสูตรและพิสูจน์หลักฐานต้องใช้ความสามารถมากทีเดียวผมคิดว่าคุณน่าจะลองแสดงความสามารถของตนเอง ได้ยินอาจารย์พูดแบบนี้ลางสังหรณ์ของผมยิ่งเพิ่มมากขึ้นอาจารย์จะเสือกไสผมตะกายบัลลังก์เร็วๆอย่างนั้นหรือ อืมหมอจะเป็นหมอใหญ่นิติเวชของมณฑลได้หรือไม่อาจารย์ยิ้มต้องดูว่าคุณสอบผ่านข้อสอบชุดนี้ไหม ที่อำเภอหยางกงเพิ่งเกิดคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งตำรวจจราจรรับหน้าที่จัดการแต่ขณะชันสูตรศพพบสิ่งผิดปกติตอนนี้ยังระบุลักษณะคดีไม่ได้จึงขอความช่วยเหลือจากเรา การระบุลักษณะคดีเป็นงานรับผิดชอบใหญ่ที่สุดในกระบวนการทำงานของนิติเวชและเป็นส่วนที่ยากที่สุด กรณีเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์หน้าที่ของแพทย์นิติเวชระดับอำเภอคือ ระบุลักษณะคดีจากข้อมูลผลชันสูตรศพเพื่อตัดประเด็นฆาตกรรม แต่ครั้งนี้พวกเขาขอความช่วยเหลือจากแพทย์นิติเวชระดับมณฑล แสดงว่าคดีอุบัติเหตุรายนี้ไม่ธรรมดา ได้ยินอาจารย์พูดเช่นนี้ผมก็ลนลานทันทีโธ่อาจารย์โจทย์ยากขนาดนี้เชียวเหรอแค่เริ่มต้นก็ทดสอบการระบุลักษณะคดีกันเลย อาจารย์เห็นท่าทางลนลานของผมแล้วดูเหมือนจะมีความสุข ทำไมถึงไม่มั่นใจตนเองล่ะคุณเป็นลูกศิษย์ที่ผมสอนมากับมือนะจะอย่างไรก็เป็นแพทย์ใหญ่นิติเวชระดับมณฑลคุณคิดว่าสอบผ่านได้ง่ายๆหรือ ในเมื่ออาจารย์เป็นคนเอ่ยปากผมคงไม่มีทางบ่ายเบี่ยงจึงได้แต่น้อมรับโดยดี สภาพการของคดีเป็นยังไงอะครับ เมื่อเช้าพอผมรับโทรศัพท์ก็รีบเรียกคุณมาเลยศพยังอยู่ในที่เกิดเหตุคุณรีบไปที่อำเภอหยงกังตอนนี้เลยไปแล้วก็รู้เองว่าคดีเป็นยังไงรถจอดอยู่ข้างล่าง อาจารย์โยนกุญแจรถให้ผมผมไม่ห่วงว่าคุณจะสอบตกแต่ห่วงความปลอดภัยในฝีมือขับรถของคุณ วางใจเถอะครับผมขับรถมาตั้งหกปีแล้ว ผมตอบอย่างใจลอย อำเภอหยางกังสังกัดมณฑลของเราอยู่ห่างจากเมืองหลวงของมณฑลเพียงสามสิบกิโลเมตรผมใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงสถานีตำรวจของอำเภอหยางกง จากนั้นหัวหน้าฝ่ายอาชญากรรมซึ่งรอผมอยู่หน้าสถานีนานแล้วก็นำทางต่อไปยังจุดที่เกิดเหตุนั่นคือตำบลหยางเฉียวของอำเภอหยางกง แม้ที่เกิดเหตุจะอยู่ชานเมืองแต่มีผู้คนมุงดูแน่นขนาด บางครั้งได้ยินเสียงแทรกๆจากวิทยุตำรวจทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในเวทีมวย ผู้คนมากมายเสียงเอะอะโวยวายแถมอาจารย์ก็ไม่ได้อยู่ข้างๆผม ผมจอดรถแล้วรีบหิ้วกระเป๋าเครื่องมือเดินเข้าไปในแถบกั้นของตำรวจ ทันใดนั้นสายตาทุกคู่จากทุกทิศทางต่างจ้องมาที่ผม หัวใจของผมยิ่งเต้นระรัว หูก็ดูเหมือนจะไวขึ้นผมได้ยินเสียงผู้คนวิพากษ์วิจารณ์ หมอนิติเวชของมณฑลเหรอทำไมหนุ่มจังอ่ะเชื่อถือได้หรือเปล่า เขามาคนเดียวเหรออาจารย์ของเขาไปไหนล่ะ คงไม่ใช่นักศึกษาแพทย์หรอกนะดูสิเหงื่อเต็มหน้าผากเชีย แพทย์นิติเวชของอำเภอหยางกงแซ่หลินจะว่าไปแล้วเขาเป็นรุ่นพี่ผม ผมฝืนใจแสดงสีหน้ายิ้มแย้มตรงเข้าไปทักทาย หมอหลินพูดคุยกับผมพลางเหลียวซ้ายและขวา สีหน้าท่าทางของเขาปกปิดความผิดหวังและประหลาดใจไม่มิด สุดท้ายสายตาเขาก็มาหยุดอยู่ที่ผมสายตาเคลือบแคลงสงสัยแต่ไม่ได้เอ่ยปากถามอะไร ผมลอบสูดลมหายใจลึกๆเริ่มทำงานดีกว่า ขั้นตอนแรกต้องตรวจดูสภาพแวดล้อมเสียก่อน ผมเดินไปรอบๆบริเวณที่เกิดเหตุจิตใจค่อยสงบลง นี่เป็นสะพานเล็กๆทอดจากทิศใต้ไปเหนือทิศเหนือ บนสะพานไม่มีลูกกรงกั้นไว้ใต้สะพานก็ไม่มีน้ำ เมื่อมองลงไปจากสะพานคาดเนว่าสูงประมาณสามเมตร ใต้สะพานมีวัชพืชขึ้นรกและขยะกลาดเกลื่อน ข้างสะพานเป็นตลาดนัดขนาดเล็ก ทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของมากมายแต่หลังบ่ายสามโมงไปแล้วแทบไม่ค่อยมีคน แถวนี้มีคนอาศัยอยู่ไหม ผมถามเจ้าหน้าที่สืบสวน ไม่มีอ่ะบ้านใกล้ที่สุดอยู่ห่างไปสองกิโลเมตรเป็นอย่างน้อยตรงนี้เป็นตลาดนัด ทำไมใต้สะพานมีขยะมากขนาดนี้ ผมยืนข้างสะพานมองลงไปเห็นว่าใต้สะพานมีกล่องโฟมใส่อาหารสีขาวและถุงพลาสติกมากมาย ไม่มีคนเก็บกวาดอ่ะพอพวกที่ขายของในตลาดนัดกินข้าวเสร็จก็โยนขยะทิ้งลงไปนานวันข้าวก็เลยกลายเป็นกองขยะ เจ้าหน้าที่สืบสวนอธิบายอย่างอดทน บนสะพานมีรถมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างใหม่คันหนึ่งจอดอยู่มีดินโคลนติดอยู่บ้างศพอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์เสื้อผ้าของศพเรียบร้อยดีดูเหมือนมีรอยเลือดบนเสื้อผ้าด้วยใบหน้าของศพก็มีดินโคลนติดอยู่เช่นกัน จึงเห็นใบหน้าไม่ชัดเจน สภาพการเป็นอย่างไรผมถามหมอลินโบกมือเรียกตำรวจจราจรเจ้าของคดีให้มาหา ตำรวจจราจรกล่าวว่าการสอบสวนเบื้องต้นเสร็จสิ้นแล้วสภาพการเป็นอย่างนี้ครับวันที่ยี่สิบหกซึ่งก็คือบ่ายวันก่อนมีหญิงวัยกลางคนชื่อหูหลี่ลี่ไปแจ้งความที่โรงพักตำบลหยงเฉียวบอกว่าสามีของเธอหายไป แจ้งคนหายตอนบ่ายเหรอ ผมแปลกใจเล็กน้อยใช่ครับเธอเล่าว่าค่ำวันที่ยี่สิบห้าเธอกลับบ้านแม่ตามปกติและกลับถึงบ้านตนเองตอนเช้าวันที่ยี่สิบหกเพราะว่าผ้าห่มและที่นอนในบ้านพับเก็บเรียบร้อยจึงนึกว่าสามีของตนออกไปทำงานแล้วแต่พอช่วงเที่ยงหัวหน้าโรงงานที่สามีเธอทำงานอยู่โทรศัพท์มาถามว่าทำไมอูหมิงลู่สามีของเธอไม่ไปทำงานเธอจึงตกใจเธอกับพ่อสามีช่วยกันออกตามหาที่บ้านเพื่อนๆแต่ไม่มีใครเห็นเขาตอนบ่ายเธอจึงไปแจ้งความที่โรงพัก ปกติอูหมิงลู่เลิกงานกี่โมง ผมถามปกติไปทำงานที่โรงงานตอนเจ็ดโมงเช้าและออกจากงานโรงงานหนึ่งทุ่มจากโรงงานถึงบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ฮูลีลี่กลับบ้านแม่วันที่ยี่สิบห้าตอนกี่โมง เธอออกไปค่อนข้างเร็วอ่ะห้าโมงเย็นก็ถึงบ้านแม่ซึ่งอยู่หมู่บ้านติดกันแล้วคนที่บ้านแม่ของเธอและเพื่อนบ้านต่างก็ยืนยันว่าคืนวันที่ยี่สิบห้าเธออยู่ที่นั่นทั้งคืน ซึ่งก็หมายความว่าเธอไม่เจออูหมิงลู่ตั้งแต่ค่ำวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหม ผมถาม ใช่ครับ มอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นของอูหมิงลู่เหรอ ผมชี้มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างๆ ใช่ครับเป็นของผู้ตาย ตำรวจท้องที่ตอบ เอาล่ะคุณเล่าต่อสิ ผมทำท่าทางให้ตำรวจจราจรพูดต่อ วันนี้ซึ่งเป็นวันที่ยี่สิบแปดหรือหลังจากหูลิลี่แจ้งความสองวัน ตอนเช้าตรู่มีพ่อค้าแผงลอยคนหนึ่งไปแจ้งความว่าพบศพที่ใต้สะพาน มีมอเตอร์ไซค์ทับอยู่ ชาวบ้านแจ้งว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์พลิกคว่ำร่วงลงใต้สะพาน ตำรวจจราจรชี้ไปยังใต้สะพานจุดที่มีพงหญ้าหย่อมหนึ่งล้ม เพิ่งพบเมื่อเช้านี้เหรอ ใช่ครับ เรื่องนี้เราสอบถามอย่างละเอียดแล้ว ปกติจะไม่มีคนยืนบนสะพานและมองลงไป เพราะเวลาทิ้งขยะมักจะยืนห่างจากสะพานหลายเมตรแล้วก็โยนขยะทิ้ง ใต้สะพานมีแต่ขยะและพงหญ้า ไม่น่าแปลกที่จะไม่มีใครเห็นศพ ศพมีดินโคลนติดอยู่ ผู้ตายน่าจะนอนตายอยู่ตรงนี้สองวันละ และสองวันนี้ฝนตกเสียด้วย เราเห็นเสื้อผ้าของผู้ตายเปียกโชก น่าจะตกลงไปในช่วงที่ภรรยาของเขาแจ้งความคนหาย ผมดูสภาพศพคร่าวๆพยักหน้าหงึกๆ เห็นด้วยกับการวิเคราะห์ของตำรวจจราจร แล้วเรื่องเวลาทำงานของอูมิงลู่ในวันที่ยี่สิบห้าล่ะ ผมถามต่อ ตอนหนึ่งทุ่มวันที่ยี่สิบห้าอูมิงลู่เลิกงานตรงเวลา เรื่องนี้ตรวจสอบแล้ว ปกติเขากินข้าวที่ไหน กลับไปกินข้าวที่บ้าน ผมนั่งยองๆตรวจดูขอบสะพานคอนกรีตอย่างพินิจพิเคราะห์ แล้วกล่าวว่า พวกคุณคิดว่าอาจไม่ใช่อุบัติเหตุจราจรเพราะขอบสะพานไม่มีรอยขูดขีดใช่ไหม ดูเหมือนคำถามของผมจะอยู่นอกเหนือความคาดหมายของเจ้าหน้าที่ทำคดี เขาเกาศีรษะและพูดว่า เรื่องนี้เออเออเออคือเราเราไม่ได้คิดไปถึงขนาดนั้นน่ะ เรายังเห็นว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุจราจรครับ ผมเป็นคนตั้งข้อสงสัยเอง หมอหลินแทรกขึ้น หลังจากได้รับโทรศัพท์จากตำรวจจราจร ผมก็รีบมาตรวจสภาพศพ จากการตรวจศพคร่าวๆ ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่อุบัติเหตุ ศีรษะของศพมีบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่ง แต่ตามแขนขาไม่มีบาดแผล ตอนพบศพรถมอเตอร์ไซค์ทับอยู่บนศพ ถ้าตกลงมาจากที่สูงขนาดเนี้ย แถมรถมอเตอร์ไซค์ยังทับร่างอีก เป็นไปได้อย่างไรที่ไม่มีบาดแผล ผมคิดว่าเป็นไปได้ ตำรวจจราจรแย้ง ตอนที่เราพบศพมือจับของรถมอเตอร์ไซค์ข้างหนึ่งยังยันพื้นอยู่ และตัวถังข้างหนึ่งก็ยันกับพื้นเช่นกัน สองสิ่งนี้ประคองรถให้ตั้งอยู่ได้ ส่วนศพนอกจากศีรษะตรงช่วงล่างของตัวรถละ ส่วนอวัยวะอื่นๆรวมทั้งแขนขาอยู่ตรงช่องว่างใต้ตัวรถที่ตั้งขึ้นพอดี อาจเพราะบังเอิญแบบเนี้ยรถมอเตอร์ไซค์จึงฟาดถูกศีรษะที่เดียว เมื่อดูภาพที่เกิดเหตุจากกล้องดิจิทัล ผมผงกศีรษะเป็นเชิงเห็นด้วยกับตำรวจจราจร หมอลินเห็นดังนั้นจึงรีบกล่าวว่า โครงรถมอเตอร์ไซค์จะทำให้ศีรษะเกิดบาดแผลหลายแห่งขนาดนั้นเชียวหรอ ผมหัวเราะพลางกล่าวว่า อย่าใจร้อน มีความคิดเห็นต่างกัน แสดงว่าคดีนี้น่าสนใจ คดีที่น่าสนใจอาจมีเหตุบังเอิญหลายอย่างประกอบกัน ไว้ตอนชันสูตรศพเราค่อยว่ากันเรื่องลักษณะของบาดแผล เมื่อกี้ผมตั้งข้อสังเกตละ ถ้าขี่รถตกลงมาจากสะพาน ทำไมขอบสะพานจึงไม่มีรอยขูดขีด ตำรวจจราจรยืนกรานความคิดของตน เดินไปที่ข้างสะพานและกล่าวว่า นี่เป็นสะพานคอนกรีตแต่ตีนสะพานทั้งสองด้านเป็นเนินลาดชันมากและเชื่อมลงไปถึงใต้สะพานถ้าผู้ตายหลบรถคันอื่นถลายจากทางลาดตีนสะพานก่อนจะตกลงไปย่อมไม่ทิ้งร่องรอยที่ขอบสะพานทางลาดเป็นเนินดินและฝนยังตกด้วยต่อให้มีร่องรอยก็หาไม่พบ ผมเดินไปดูทางลาดตำแหน่งเดิมของศพอยู่ใต้ทางลาดด้านตะวันออกของตีนสะพานทางทิศเหนือ ดูจากภาพถ่ายท้ายรถมอเตอร์ไซค์น่าจะค่อนมาทางฝั่งตะวันออกของคูน้ำแห้งด้านตีนสะพานทิศเหนือ ถ้าถลายตกจากสะพานลงทางลาดอย่างรวดเร็วขณะที่ยังมีแรงส่งอยู่มากทำไมทั้งศพและมอเตอร์ไซค์จึงตกลงไปใกล้พื้นของคูน้ำขนาดนี้ ผมตั้งข้อสังเกตสะพานยาวสิบกว่าเมตรผู้ตายคงไม่สามารถพุ่งมาจากทิศใต้ของสะพานได้ไกลขนาดนี้หรอกใช่ไหมดูเหมือนว่าขี่มอเตอร์ไซค์ร่วงตกจากทางลาดตีนสะพานฝั่งทิศเหนือโดยไม่มีแรงส่งมากกว่า ข้อสังเกตของผมทำให้ตำรวจจราจรครุ่นคิด เมื่อหมอลีนเห็นผมเริ่มสนับสนุนความคิดเห็นของเขาจึงผงกศีรษะอย่างยินดีพลางว่าใช่จริงๆด้วย หมอหมอฉินวิเคราะห์มีเหตุผล ผมหัวเราะและกล่าวว่าเออนี่แค่สันนิษฐานเท่านั้นน่ะอุบัติเหตุบนท้องถนนที่มีสภาพพิสดารมีเยอะแยะแต่ละกรณีบางครั้งก็อธิบายยากเพราะกระบวนการทั้งหมดของอุบัติเหตุมีตัวแปรมากมายถ้าไม่อยู่ในที่เกิดเหตุยิ่งจำลองสถานการณ์ขึ้นมาเองยาก ผมยกคำพูดที่อาจารย์เคยกล่าวไว้มาอ้างความหมายคือไม่อยากให้ทุกคนตั้งธงของตัวเองไปก่อนโดยที่ยังไม่มีหลักฐานอ้างอิงสมบูรณ์ ผมพูดต่อ จากข้อสันนิษฐานเมื่อครู่ผู้ตายน่าจะตกจากสะพานในทิศทางที่แล่นจากฝั่งเหนือมาทางฝั่งใต้ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าบ้านของผู้ตายอยู่ทางไหนที่ทำงานอยู่ฝั่งไหนเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เขาต้องผ่านอยู่แล้วหรือเปล่า บ้านของผู้ตายอยู่ทางทิศเหนือที่ทำงานอยู่ฝั่งใต้และหลังเลิกงานเขาต้องสะพานสะพานนี้อย่างแน่นอนตำรวจท้องที่ตอบซึ่งก็หมายความว่าผู้ตายตกจากสะพานขณะเดินทางจากบ้านไปที่ทำงาน ผมกล่าวตำรวจจราจรพยักหน้าเห็นด้วยทันใดนั้นดูเหมือนเขาจะนึกอะไรขึ้นได้จึงกล่าวว่าจริงสิมอเตอร์ไซค์เขายังเข้าเกียร์อยู่เลย ผมมองดูรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างๆรถเข้าเกียร์ไว้จริงๆเครื่องอาจดับตอนตกลงไปแต่ผมสังเกตเห็นว่าสวิตช์ไฟหน้ารถอยู่ในตำแหน่งปิด ไม่ต้องพูดละเริ่มงานกันเถอะผมเลียนแบบคำพูดของอาจารย์เริ่มสั่งการทันทีแบ่งการทำงานเป็นสี่ขั้นตอนอันดับแรกลงไปตรวจดูตรงที่ศพตกลงพื้นขั้นต่อไปตรวจดูที่บ้านผู้ตายขั้นที่สามตรวจสอบเสื้อผ้าของศพและขั้นสุดท้ายผ่าศพชันสูตรตอนนี้ให้พนักงานสถานเก็บศพขนย้ายศพไปก่อนส่วนผมจะลงไปดูข้างล่าง พูดจบผมเปลี่ยนมาสวมรองเท้าบูทยางเดินอย่างระมัดระวังจากทางลาดด้านตะวันออกของตีนสะพานทิศเหนือ ลงไปในคูน้ำแห่งนั้นทางลาดชันมากและเนื่องจากฝนตกเมื่อสองวันก่อนจึงทั้งเปียกและลื่น การเดินจากที่ชันๆลงไปจึงกูก้นอย่างปลอดภัยไม่ง่ายเลย โชคดีที่ประสบการณ์ซึ่งเคยฝึกในวิทยาลัยตำรวจช่วยเอาไว้ ผมจึงสามารถเดินบ้างกระโดดบ้างลงไปถึงคูน้ำได้อย่างราบรื่น ก้นคูน้ำมีหญ้าขึ้นรกและขยะกลาดเกลื่อน ยังดีที่วันนี้แดดจ้าและร้อนมาก ดินที่ก้นคูจึงไม่เป็นโคลน พบรอยยุบกลางดินเป็นรูปร่างคนที่ก้นคูด้านตะวันออกของตีนสะพานทางทิศเหนือ ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ศพเคยนอนอยู่ เนื่องจากฝนตกติดต่อกันสองวันและศพมีน้ำหนักมาก จึงกดทับดินจนเป็นรอย ในรอยยุบและรอบๆรอยยุบ รูปร่างคนมีขยะสกปรกเกลื่อน บนขยะไม่มีรอยเลือด ผมนั่งยองๆสวมถุงมือ หยิบขยะในรอยยุบออกไปทีละชิ้น จนพื้นดินค่อยๆปรากฏ ที่แท้ดินก้นคูเป็นสายล้วนสีเหลือง ดูแล้วไม่มีสิ่งผิดปกติ ผมปีนกลับมาบนสะพานอีกครั้งด้วยความช่วยเหลือของตำรวจจราจร ผมปัดเศษดินที่เกาะตามตัวออก ยืนบนสะพานพลางนึกถึงเส้นทางที่ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มา จู่ๆผมรู้สึกเอะใจบางอย่าง แต่เก็บความรู้สึกนั้นไว้ไม่พูดออกมา เอาอย่างนี้เราไปดูบ้านผู้ตายกันดีกว่า ผมขับรถพาแพทย์นิติเวชหลินและเจ้าหน้าที่สืบสวนสองนาย ซึ่งเป็นผู้นำทางแล่นปุเลงปุเลงไปจนถึงบ้านผู้ตาย บ้านของผู้ตายอยู่ลึกเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆ มองเห็นเขตก่อสร้างฝุ่นคลุ้งอยู่ไกลๆ เจ้าหน้าที่สืบสวนกล่าวว่า มีแค่บ้านผู้ตายกับเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งที่มีคนอาศัยอ่ะ นอกนั้นไปทำงานที่อื่นหมด ปกติไม่มีคนอยู่ ผมเงยหน้ามองดูบ้านผู้ตาย ลานบ้านกว้าง กำแพงสีขาว หลังคามุงกระเบื้องสีดำ หน้าต่างอลูมิเนียม มองผ่านประตูเข้าไป เห็นภายในบ้านสะอาดสะอ้านเรียบร้อย พื้นบ้านปูกระเบื้องสีขาว เครื่องเรือนสีเหลืองดูโออา บ้านหลังนี้สร้างได้สวยดี แสดงว่าขณะมีชีวิตผู้ตายมีฐานะไม่เลวทีเดียว ดีกว่าเพื่อนบ้านอย่างเห็นได้ชัดเจน ผมเดินเข้าไปในลานบ้าน ฮูลี่ลี่ภรรยาของผู้ตาย นั่งเอนกายบนเก้าอี้ข้างประตูสีหน้าโศกเศร้า ดูเหมือนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ผมเดินเข้าไปใกล้และพูดขึ้นว่า พี่สาวผมขอเข้าไปข้างในได้ไหม ฮูลี่ลี่ไม่มองพวกเราเพียงแต่พยักหน้าเงียบๆ ผมเดินเข้าไปในบ้านกลิ่นน้ำยาขัดเงาแสบจมูกพุ่งปะทะใบหน้า ผมถามเจ้าหน้าที่สืบสวนเบาๆว่า บ้านเพิ่งทาสีเหรอ เจ้าหน้าที่สืบสวนกล่าวว่า เออ เรื่องนี้เราตรวจสอบละได้ความว่าช่วงนี้บ้านในละแวกนี้กำลังจะเวียนคืน บ้านของอูหมิงลู่หลังใหญ่ ถ้าตกแต่งให้ดีหน่อยจะได้เงินชดเชยค่าเวียนคืนมากขึ้น ดังนั้นก่อนที่อูหมิงลู่จะหายตัวไป พวกเขาก็เริ่มตกแต่งบ้านกันละ แล้วหลังจากอูหมิงลู่หายไปล่ะ ผมถาม หลังจากเขาหายตัวไปก็ยังคงตกแต่งต่อเพิ่งเสร็จเมื่อวาน ช่วงเวลาที่ตกแต่งออกจะบังเอิญไปหน่อยนะ ผมเดินไปตรงผนังแล้วลองใช้นิ้วมือแตะผนัง เพราะว่าสียังไม่แห้งสนิท แล้วตกแต่งบ้านกันตอนไหนอ่ะ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองที่ที่อู่หมิงลู่ไม่อยู่บ้าน เจ้าหน้าที่สืบสวนตอบ เรื่องนี้เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันยืนยัน ผมเดินในเข้าไปในบ้านของอู่หมิงลู่รอบหนึ่ง ทันใดนั้นก็เหลือบไปเห็นที่ว่ามุมตู้ติดผนังมีสมุดไดอารี่เล่มสวยวางอยู่ บนสมุดเขียนชื่ออู่หมิงลู่ ผมจึงถามเสียงดังว่า พี่สาวขอดูไดอารี่เล่มนี้หน่อยได้ไหม หูลี่ลี่พิงขอบประตูพยักหน้าเงียบๆผมพลิกดูสมุดไดอารี่ในสมุดเขียนวันที่แต่ละวันด้วยลายมือบรรจง ใต้วันที่มีตัวเลขรายจ่ายเมื่อดูอย่างละเอียดแล้วเข้าใจว่าน่าจะเป็นบัญชีส่วนตัวของอูหมิงลู่ ผมไม่มีกระจายจะรับรู้รายจ่ายประจำวันของอูหมิงลู่จึงพลิกผ่านๆถึงหน้าสุดท้าย วันที่สิบห้าพฤษภาคมบุหรี่สิบหยวนเหล้าขาวสิบสองหยวนมื้อเย็นแปดหยวน ในเมื่ออูหมิงลู่ทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มตอนกลางวันย่อมไม่อยู่บ้านคงไม่ได้จดบัญชี ผมลดเสียงลงพูดอย่างตื่นเต้นว่าบัญชีรายการเนี้ยอูหมิงลู่น่าจะจดไว้ตอนข้ามวันที่ยี่สิบห้าหลังกลับมาบ้านแล้วแสดงว่าคืนวันที่ยี่สิบห้าอูหมิงลู่กลับมาถึงบ้านปลอดภัยเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เราต้องสืบสวนก็แคบลงมามากทีเดียว เจ้าหน้าที่สืบสวนพยักหน้าเขาถึงบ้านตอนสองทุ่มเจ็ดโมงเช้าวันรุ่งขึ้นน่าจะไปถึงโรงงานแต่ไปไม่ถึงอ่ะช่วงเวลานี้คือเวลาที่เขาถูกฆ่าหมอลินสันนิษฐาน พี่หลินเราไม่ควรด่วนสรุปเอาเองเพราะยังไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าเขาถูกฆ่า ผมพูดพลางหัวเราะ อ่านั่นสินะท่าทางของหมอหลินเปลี่ยนไปมากเมื่อเห็นผมตั้งข้อสังเกตหลายอย่างก่อนหน้านี้เขาจึงเชื่อถือในตัวผมมากขึ้น ผมเดินออกจากบ้านก้มลงถามหูลี่ลี่ว่าพี่สาวเมื่อกลับมาถึงบ้านตอนเช้าวันที่ยี่สิบหกในบ้านปกติเรียบร้อยหรือเปล่า หูลี่ลี่ยังคงพยักหน้าเงียบๆเหมือนเดิมผ้าห่มพับเรียบร้อยดีไหมหูลี่ลี่ผงกศีรษะ ขอให้ผ่านเรื่องโศกเศร้านี้ไปได้นะครับ ดูท่าทางคงถามอะไรไม่ได้ความเพิ่มเติมแน่ผมจึงกล่าวปลอบใจเธอแล้วออกจากบ้านผู้ตาย ขณะเดินออกจากลานบ้านผมสังเกตเห็นว่าเพื่อนบ้านซึ่งเป็นครอบครัวที่อยู่กันสามคนมองพวกเราด้วยสายตาคล้ายมีเรื่องอยากจะพูดด้วยผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆพวกเขามีอะไรจะบอกหรือผมเดินไปหน้าบ้านของพวกเขาเลี้ยวกลับไปมองบ้านผู้ตายเห็นหูลี่ลี่ไม่ได้เดินตามออกมา ผมจึงหยิบถ้วยน้ำชาแล้วตรงเข้าไปถามคุณครับขอดื่มน้ำหน่อยได้ไหม พอเดินเข้าไปในบ้านผมรีบถามพวกเขาทันทีว่าขอรบกวนถามหน่อยนะครับเมื่อสองวันก่อนคือค่ำวันที่ยี่สิบห้าผู้คนสังเกตเห็นหรือรู้อะไรบ้างไหม สองสามีภรรยาเพื่อนบ้านสั่นหัว งั้นพวกคุณคิดยังไงกับอุบัติเหตุของคุณอู๋อ่ะ ทั้งสองคนแสดงสีหน้าลำบากใจคล้ายๆกัน ผมมองเจ้าหน้าที่สืบสวนนอกประตูและบอกว่า วางใจเถอะมีเบาะแสอะไรก็บอกมาตามตรงพวกคุณคงไม่อยากให้ผู้ตายจากไปอย่างคับแค้นใจใช่ไหมผมมาจากกรมตำรวจระดับมณฑลโปรดเชื่อผมเถอะ หมอหลินที่อยู่ข้างๆช่วยพูดอีกแรงใช่ครับไม่เป็นไรพูดมาเหอะเพื่อนบ้านเอ่ยขึ้นว่าจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกแค่สงสัยนิดหน่อยเท่านั้นเองวันนี้พวกเราได้ข่าวคุณอูตายเพราะอุบัติเหตุจราจรก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบมาพากล พวกคุณคิดว่าคุณอูอาจถูกฆ่าใช่ไหม เปล่าเราแค่รู้สึกว่าน่าสงสัยพอดีก่อนวันที่คุณอูจะหายตัวไปซึ่งก็คือวันที่ยี่สิบสี่หมาบ้านเราหายไปสองตัวจากทั้งหมดสามตัว เพื่อนบ้านกล่าวหมาหายงั้นเหรอมอลินแปลกใจในคำตอบซึ่งไม่ตรงกับคำถามของทั้งสองคนผมโบกมือเป็นเชิงห้ามมอลินพูดแทรกเพื่อนบ้านอธิบายต่อคืออย่างนี้บ้านเราเลี้ยงหมาตัวใหญ่ไว้สามตัวเชื่องมากแต่บ่ายวันที่ยี่สิบสี่เรากลับจากทำงานเพราะว่าหายไปสองตัวที่เราสงสัยเพราะบังเอิญว่าหมาที่หายไปนั้นน่ะเห่าเก่งทั้งคู่ส่วนอีกตัวไม่ค่อยเห่ากลับไม่หาย ไม่เห็นจะน่าสงสัยเลยอาจเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้เดี๋ยวนี้มีโจรขโมยหมาอยู่ทั่วไปหมอหลินพูดแทรกอย่างอดไม่ได้ คุณหมายความว่าอาจมีคนเจาะจงขโมยหมาที่เห่าเก่งๆของคุณทั้งสองตัวเพื่อจะได้แอบเข้าไปก่อคดีในบ้านผู้ตายใช่ไหม ผมกล่าวคำขัดคำพูดของหมอหลินใช่แล้วเราหมายความอย่างนั้นแหละถ้าจะขโมยหมาทำไมไม่เอาไปทั้งสามตัวเลยล่ะทำไมเลือกแต่ตัวที่เห่าเก่งๆไป เพื่อนบ้านสงสัยผมเองก็รู้สึกว่าเบาะแสนี้ไม่อาจนำมาอ้างอิงว่าอู่หมิงลู่ถูกฆ่าจึงถามต่อ ยังมีอะไรไหมครับ มีครับคุณอู่เริ่มตกแต่งบ้านตั้งแต่วันที่สิบห้าราววันที่ยี่สิบเราได้ยินเสียงคุณอู่ทะเลาะกับคุณหูลี่ลี่ทะเลาะกันว่าจะหย่ากันฟังดูเหมือนคุณอูจะสงสัยว่าหูลี่ลี่มีอะไรกับคนงานตกแต่งบ้าน ทีมตกแต่งบ้านมีกี่คนน่ะ ทีมตกแต่งอะไรกันพวกเราคนบ้านนอกแค่หาเพื่อนสักคนมาช่วยก็พอคนเดียวก็ทำทุกอย่างแล้วปัญหาคือหลังจากคุณอูหายตัวไปเขาก็ยังตกแต่งบ้านต่อไม่ได้หยุดงานเพิ่งมาหยุดเมื่อวานนี้เอง เบาะแสสองประการจากเพื่อนบ้านฟังแล้วไม่มีความหมายอะไรแต่ก็ไม่ถือว่าเสียเที่ยวเพราะเบาะแสนี้สะกิดใจผมพอสมควร น่าเสียดายที่ยังนำมาประกอบเข้ากันเป็นเบาะแสที่ผมคาดหวังไม่ได้การตรวจสอบบ้านผู้ตายเสร็จสิ้นลง เราเดินวนดูบ้านผู้ตายอีกรอบกระทั่งเวลาล่วงเลยถึงเที่ยงโดยไม่รู้ตัว ผมหิ้วท้องไปกินบะหมี่เนื้อตุ๋นในร้านริมทางที่ตลาดนัดพร้อมกับหมอหลินสวาปามกันอย่างเต็มที่ อิ่มจังเลยอ่ะผมลูบท้องและพูดว่าไปกันเถอะไปที่เก็บศพเริ่มงานกันดีกว่า ในห้องชันสูตรของสถานเก็บศพอำเภอหยางกงอูมิงลู่นอนอย่างสงบบนเตียงผ่าศพ ตอนที่เราไปถึงแพทย์นิติเวชเข้าใหม่สองคนเริ่มถ่ายรูปบันทึกวิดีโอและถอดเสื้อผ้าผู้ตายออกทีละชิ้นแล้ว เสื้อผ้าผู้ตายอยู่ในสภาพสมบูรณ์ตามปกติ ท่อนล่างเป็นกางเกงในและกางเกงขายาวส่วนท่อนบนเป็นเสื้อยืดคอกลมแขนยาวกับแจ็คเก็ตสวมถุงเท้าและรองเท้า ผมรีบสวมชุดผ่าตัดศพ รวมทั้งถุงมือและผ้าคาดปากนำเสื้อผ้าของผู้ตายวางแผ่บนผ้าพลาสติกที่เตรียมไว้อย่างระมัดระวังเริ่มตรวจดูทีละชิ้น ผมตรวจบาดแผลที่ศีรษะดูเสื้อยืดคอกลมแล้วนั่งยองบนพื้นพลางครุ่นคิดครู่หนึ่ง ชี้รอยเลือดตรงไหล่เสื้อพลางถามหมอหลินว่าคิดว่ารอยเลือดนี่แปลกไหม